เลือกลาตินที่หลัง
เออ ว่าแต่อยู่กับ
เอาเราแค่อยากจะเล่นคาทาโทฟี่กับเฮ้ยบุลติโน
อ้าววันนี้ไม่กดเดี๋ยว
Alliance formed. Enemy alliance formed. Construction complete. New construction options. Training.
แต่ว่าไปใน Tiberium War นี่คือใช้ Alliance Form อะไรอย่างนี้ได้ของแบบเชื่อมพันธมิตรกับเพื่อนอะไรอย่างนั้นอันนี้ผม
Solve the world's problem. Need something making progress.
เคยเห็น
ก็ได้นะ พวกเกมตระกูลอย่างเงี้ยยกเว้นแบบภาคแรกอะ
Here to serve.
ภาคแรกไม่ได้มันต้องตั้งแต่หน้านี่เลย
He who lives by the gun. As you wish. Engineering. I shall fight with honor.
I can do that.
Flying the foreign banner.
Most certainly. I'll bring my stuff.
He who lives by the gun.
Here to solve the world's
คือแบบจบเกมนึงต้องมาเรียกคูโม่ตัวนึงใช่ไหมเนี่ย
He who lives by the gun. An honorable decision.
สงสัย อันนี้สงสัยอะว่าไอเขาเอาเฉดเมกาโลดอนมาจากไหนแบบธรรมดาเลยนะ
My stuff.
มาจากภาคเก่ามันจะมีคนทำไว้อยู่ถ้าจะไม่ผิดเป็นคนไทยด้วยแหละ
Chivalry is not dead.
คือแบบหาไม่เจอไงไฟล์เฉดมันใน PPM หาไม่เจอ
Chivalry
เอาชิบหายไม่ใช่หมาเพื่อนกู
คืออยากได้มาใช้ไงแต่หาไม่เจอ
You can trust me. Just needs a new lick of paint, really.
Construction complete. New construction options.
ใครโดนอะไรวะ
ผมเนี่ยโดนหมากัดแตกตายอ่ะ
Training. Unit ready.
อืม
Unit ready. I am yours to command.
ยังเข้าได้นะ
Tech building lost. Unit ready. Speak up.
เทคบิลดิ้งโลดได้ยินแต่ไกลเลย
Unit ready.
เออมีกดระวังไซคอปด้วย
Unit ready.
อ๋อ
โอ้แต่รู้สึกว่าไซคอปแม่งไททันมึงตระกูลเดียวกับไททันมันเดี๋ยวทำไมมึงบอกจังวะ
ไม่อะคือถ้าไททันวิ่งไวขนาดนั้นไม่ใช่แล้วแหละ
อ่าฮะ
เพราะว่าไททันเดินช้ามากเลยตั้งแต่เคยเห็นมายังเดินช้ากว่ารถถังที่ทำ
New construction options. Fearless.
โดนไม่แปลกว่าโดนตัดงบ
Man for the job. I think I have just
อ้าว
เดี๋ยวคนละไททัน
โดนหมาแดกเออ
คนละไท ทันไม่แปลกว่าทำไมซีแครอนโดนตัดงบวะถ้างั้นนะ
Yeah, I can do that. Man for the job. I'll bring my stuff.
แบบ
เอ้าแล้วรถแรกวิ่งทำไม
หุ่น ลูกสองขามาสู้อะไรรถถังจริงๆได้อะสงสัยอยู่เนี่ย
ที่เราไปดู
Nightflame here to serve. Forge ahead. He who lives by the gun. As you wish. Unit ready. Tech building captured. He who lives by the gun. An honorable decision. Tech building captured.
Building. Construction complete. New construction options.
เออเดี๋ยว อ๋อบาบาเกะ
Under attack. Night Flame here to serve.
อ๋อบาบาเกะ
วิ่งไปควาย
อ๋อ
Ore miner under attack.
ไม่เห็นไททันข้างหลัง
Unit lost. Unit ready.
เดี๋ยว
ไททันเฮียอะไรมันไซคอปเพื่อนรักพวกมึงเรียกแค่อะไรไททันกูงงกันเลย ชื่อไซคอป มึงเรียกไททัน
มันคือไททัน
Construction complete.
มันคือไททัน
Construction options.
ไม่ดอมอย่า ล้างสมองคนในกลุ่มต้องคนแม่งเรียกตามไททัน
Unit lost.
มันคือไททันไง
Unit ready.
มันคือไททัน
Complete.
มันคือไทแรนโนซอรัส
Structure sold.
ไม่
By the gun.
อ๋อเดี๋ยว
Systems go.
How's it looking? On patrol. All right. Right. See anything?
ว่าแต่
Confirmed.
เอาจริงๆนี่มันเสียงเวอร์ติโก้เลยฟังไปมาไม่ก็เวนอม
มันไม่ใช่เวอร์ติโก้มันคือไอ้
เวนอม
เวนอม
ใช่เวนอม
เวนอม
Tech building lost.
See anything? Patrol craft. Right.
ได้ยินเสียงแค่คำว่า see anything นี่คือรู้แล้วอะเพราะว่าทางนี้เป็นสายว่าแปมเวนอมอยู่แล้วไงปกติอะ
ลองอันนี้ไหมพี่
เหมือนกัน
ไอ้นี่ไหม
Unit ready. I am yours to command. As you
What is on patrol? Copy that. Heading there now.
Construction complete.
Heading there now.
ลองของใหม่
Construction options.
ไอพี่
Building.
ได้ไหม
อ๋อโอเค จะเอาไปใส่เข้าอ่ะ
Chivalry is not dead. Flying the foreign banner.
ผมมองว่าอีกฝ่าย
Select target.
เยอะ
มันไม่น่าจะให้ผลดีเท่าไหร่
Complete. Unit ready.
ไม่เป็นไรรอดักไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวถ้าอีกฝ่าย
Unit ready.
โอเค
Building. Unit ready. Night Flame here to serve. Forge ahead. He who lives by the gun. Unit ready.
Patrol craft. Right.
I shall fight with honor. Building. As you wish. Unit ready.
I can hack anything.
Fearless.
แฮกได้ทุกอย่าง
Here I come.
On patrol.
Training.
แฮกได้ทุกอย่างแต่แฮกคือมันทำอะไรได้บ้างอะที่ว่า
Select target.
คือมันทำอะไรได้บ้างความจริงอะ
Unit
สงสัย
Construction
มันบอกมันแฮกได้ทุกอย่าง
แค่ตัดอาวุธเฉยๆอะ
Construction complete.
อ๋อแค่นั้น
ใช่
ไม่เห็นเหมือนแฮกเกอร์ใน General เลยอะแฮกตังได้
แฮกเกอร์แมน
แฮกเกอร์ใน General เลย
Patrol craft.
แฮกเกอร์ General นี่
เออรีบดูครับระวังหน่อยแล้วกันของลิบบี้ข้างล่าง
To command.
แฮกเกอร์โปรเฟนยูสไฟบอล
Let's
ตั้งแต่แฮกเกอร์
มีการบ้านตัวเองการบ้านตัวเองสภาพนี้
ได้ไม่ต้องผมมีกองทัพผมว่าเขาบุกมาผมก็มีรับเลย
หวังว่ามันจะพอ
Patrol craft. Copy that.
I am yours to command. Consider it done.
See anything? All right. Unit ready. Copy that. All right. Confirmed.
รอแป๊บ
กันในที่จัดการเธอโดน
What is it? On patrol. Going in.
โรเบอร์เค
How's it looking? Yep.
Unit ready. Night Flame here to serve.
Let me hear it loud and clear.
Honorable decision.
อ๋อแต่ในคนนุกมันรู้เลยเว้ย
We will do what's right.
เดี๋ยวมึงไม่ใช่พี่
Unit ready. Our base is under attack.
อ่ะโดนแล้ว
โอ้โอ้โอ้เพิ่งเห็น
เดี๋ยวมันพุ่งเข้าอากาศได้ด้วยเหรอ
มันผมเพิ่งรู้ว่ามันพุ่งเข้าอากาศได้อ่ะพี่
หมอเอ้ยบ้าน
เห็นแล้วเออ
Base is under attack.
อ๋อเจ็ด
Repairing. Building.
Changing anti-air
อ่า
Heading there now.
จะมีระวังมีก่อนระวังด้วย
Patrol craft.
Chivalry is not dead.
พี่ระวังขอบคุณมาก
จะระวังจะระวัง
Coordinates set. What is it? Coordinates set.
ไอหุ่นคามิคาเซ่มันนับว่า unit ตายด้วยหรือเปล่าเวลามันโจมตีอะสงสัยไอตัวคามิคาเซ่นั่นนะ
Construction complete.
ไอตัวที่มันพุ่งใส่ฐานชาวบ้านอะ
An honorable decision.
What's going on, Chief?
ตั้งแต่รถถังไม่ใช่
Frequency set.
ไม่มันจะนับว่าตายด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดมันคามิคาเซ่แล้วอะ
อ๋อตายแล้วมันตาย
Coming to a venue
ได้
near you.
Fight with honor. An honorable
คือแบบ
แรงด้วยนั่นน่ะ
Coming to a venue near you. All their base belong to
โอ้โห พี่ฟันก็อยู่ข้างบน
Ready to pop some ears. Don't stop the music. Ready to pop some ears. Getting the show on the road. What's going on, Chief? Don't stop the music.
I am yours to command.
Ready to pop some ears.
Complete. Unit ready.
รีบี้รีบี้ข้างบนนะ
This tune is addictive.
พี่ฟันกองทัพพี่ฟันอยู่ข้างบน
Flame here to serve.
ก็ผมอยู่ที่สูงกว่าพี่
Pop some ears.
Construction complete. Unit ready.
โอ้โห
Unit lost.
โอ้
Coming to a venue near you.
แรงจังวะ
All their base belong to us. Getting the show on the road. Drop it.
Our base is under attack. Unit promoted. Building. Unit lost. Our base is under attack.
เออ
Select target.
See anything?
Building. Construction complete.
This tune is
Unit lost.
Heading to the next gear. You got it, Top.
Low power.
This tune is
Ore miner under attack. Unit lost.
อ๋อ
Ore miner under attack. Our base is under attack. Construction complete.
เย้
Unit promoted.
อ๋อเดี๋ยวนะ
โอเคลงตรงไหนพี่เดี๋ยวเอาตรงจุดนั้นเลยแล้วกันจะลงนะ
Repairing. Building. I am yours to command.
เอาเลยเอาเลยก็ได้
Our base is under attack.
จะทำกาแฟแล้ว
อ๋อเออ
Repairing. He who lives by the gun.
โอเคได้ละ
เพราะถึงไงก็แล้วแต่มิโกะก็ต้องยิงอยู่ดี
Let the bass kick.
อ่าฮะ โอเคฐานผลิตหมดทิ้งหมดเลยเว้ยเออเดี๋ยว
Structure sold.
What's going on, Chief? Drop it. Don't stop the music.
Select target.
โอ้โหหายหมดเลย
โอเคกูเข้าแล้วแหละสภาพนี้
รีบีข้างบน
Unit promoted.
ได้พี่
Frequency set. All their base belongs to us.
ฮะเดี๋ยวนะแล้วนายไปไหนหมดวะ
He who lives by the gun.
อ๋อแม่ง MCV บึ้มบึ้มเลยเว้ย เอ้ยมีกดข้างหลังข้างหลัง
On patrol. See anything? Heading there now.
Our base is under attack.
โอ้โหแม่งทางอีก
Lead me to battle.
โอ้หน้าหีที่กูชอบ
Don't stop the music.
ไอ้เหี้ยกูชอบคุยต่อไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจทำไมกูเอาไปเล่นในมิชชั่น
รู้สึกว่ามันรู้สึกมันโดน buff ด้วยสินะเนี่ย
Hop on this
รู้สึกมันโดน buff ด้วยสินะเนี่ย
Unit lost. An honorable decision.
This tune is addictive.
อ้าวเฮีย
อะไรอ่ะ
ว่าแล้วไอ้แบตนั่นหมด
แบตเหรอ
แบตคีย์บอร์ดหมดกูว่าอยู่
อ้าว
เปิดไปติด
โอ้ย
โอเคก็ เออมีก่อนเราว่าเราเงินหมดว่ะ
Yes กูทำสำเร็จแล้วทุกคน
ได้พี่
กูแพ้กูสำเร็จแล้ว Yes
แฮก
Yes พี่ป๊อป
ก็
กู
นะ
เนี่ยแหละ
ยอมพี่
ทำมานานการใช้แมลงแพร่เชื้อ
อ่าฮะ
เนี่ยแหละ กู complete หลายๆสัปดาห์กว่ากูจะทำได้ไอ้เหี้ยกว่ากูจะทำได้รู้ไหมกูอยากทำ